รัฐประหารปี 2501 หลังการเลือกตั้งในวันที่ 15 ธันวาคม พ.ศ. 2500 ปรากฏว่าพลโทถนอมกิติขจรได้รับเลือกจากสภาให้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ทว่ารัฐบาลกลับเกิดปัญหาอย่างไม่จบสิ้น และพรรคร่วมรัฐบาลขู่จะถอนตัว ฝั่งพลโทถนอมกิติขจรไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ จึงได้ลาออกจากตำแหน่ง จากนั้นในวันที่ 20 ตุลาคม พ.ศ. 2501 จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้ประกาศยึดอำนาจอีกครั้งหนึ่ง โดยอ้างเหตุความมั่นคงของประเทศว่ามีลัทธิคอมมิวนิสต์กำลังคุกคาม ซึ่งเป็นการรัฐประหารที่ไม่เสียเลือดเนื้อ เนื่องจากจอมพลสฤษดิ์มีการตกลงกับจอมพลถนอมไว้แล้วว่าจะยึดอำนาจ หลังจากนั้นมีคำสั่งจากคณะรัฐประหารให้ยกเลิกรัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่ ยุบสภา ยกเลิกสถาบันทางการเมือง และจอมพลสฤษดิ์ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี